มื้อนี้มาเบิ่งช่างสิเฮ็ดแท็งก์น้ำประปาใหม่ อันนี้เฮ็ดอัน คือหยังตีนสร้างมันบ่เนี่ย เฮ็ดตีนสร้างเพื่อสิเทฟุตติ้ง เทอันนั้นอันนี้ มันเทคานขึ้นมา ความสูงก็ประมาณ 9 เมตรนี่ล่ะ แท็งก์น้ำบรรจุกะหลายหมื่นลิตร สี่ถัง เฮ็ดใหม่เพื่อการรองรับ ใส่ในวัดในวานั่นล่ะ ฉลองโบสถ์นำในปี 68 เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว นี่คานกะรุ่นใหญ่ เหล็กก็มาตรฐานโลกไว้ อันนี้คาน อันนี้ขุดหลุม ขุดหลุม โอ้
โอ้ย มันตีถังไหม ได้ง่ายไหมพระอาจารย์
เอ้า เป็นหยัง
มันบ่ได้กันเหรอ
ถังกว้าง อันตีกว้างกว่าเก่าบ่
มันจักไว้ ผมก็คนน้ำมันจักไว้นั่นแหละ
จังว่าตีกว้าง บัดนี้ก้นกว้างกว่าเก่าติ
ครับ
มันนั่น ทางนึงได้
คุณแล้วได้ขยับมาพี่อีกเป็นศอกครับ
โอ้
ตีถังไปท่านอีกคน
ว่ามันสิกินกล้วยบ่แม่นตัวนี้
บ่แล้ว
กิน ว่ามันสิกินกล้วยบ่แม่น มันสิกินต้มมัน
กินดูกคักๆ นี่แหละครับ
กินต้มมัน
ต้มดูก
<laughs> ต้มฟ้าทะลายโจร <laughs> ขมลิ่ว
ไว้กิน
เฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อย เมียก็เซาตัวเนาะ
ครับ เดี๋ยวเช้าลั่นไปกินข้าวกันครับ
เฮ็ดฐานสี่หลุม โอ้ ได้เฮ็ดเนี่ยนี่ อันนี้อันเก่าเด้นี่ อันนี้เก่า อันนี้เฮ็ดอันใหม่นี่ ฐานเบิ่งขนาดสี่เสานี่ก็คักแล้ว กว้างคักแล้วนี่ เลิกเท่าใด
เมตร 30 ครับ
เลิกเมตร 30 กว้างเมตร 50
เมตร 50
กว้างเมตร 50 เมตร 30 เมตร 50 เอา
ตัวนั้นมันบ่แม่นเมตร 50 ซะแล้วบัดนี้ ตัวนั้นมันเป็นเมตร 80 พุ้นแล้ว
เอา มันคือกว้างกว่าหมู่
เอาได้ขยายใหม่เด้
เอา ว่ากันไป โอ้ ของไอ้ที่โต้งคือยังส่งก้นง่ายแท้
โอ้ย ยากเลยครับ
เด้ จึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เอานำไป
ไอ้เสียงเนาะ เข้ากลับมา รอบนี้ก็
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
พระอาจารย์ลงซื้อผู้ใดครับ ขวดนั่งโย
เต้
ครับ ไปเอามอไซค์ไปซ่อมแล้วก็ ขนถังไปให้ ไม่อยากเห็นเขานะ
โอ้ของพญาเจียงคือ เจอดินทรายดีแท้
นี่แหละครับ
เต้
มันเบิดเลย ใช้จะเป็นเครื่องเหรอครับ
เอา
เครื่องกระเบี้ยง
พญาเจียงเกิดวันเสาร์ติ คือเกิดวันหยัง
วัดวังละส่ง
เพื่อสักอันมังกรใส่หลังสันดอก <laughs> ก็วันเสาร์
ใกล้เคียงแล้วนะ 69 เซนนึงเนี่ย
เป็นแต่เย็นดีบ่ในหันพญาเจียง ติฮ้อนติ
อ่อนนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้มันต้องมีผู้หนึ่งหับได้เนาะตรงเนาะ
มันหับกันบ่ได้แล้ว
มันต้องเอาทีละหลุมบ่ เริ่มเลิกเนาะมัน ต้องหับกัน
ก็ได้แล้วครับ
ซาดเอาก็ได้ติ
10 เส้นก็ได้แล้ว
เชิบ ชึบ โอ้
จัง
ใครอยู่มันมีอัน กว้างเติบอยู่นะมันนั่นบ่มันแคบคือยังเฮาขุดส้วมนะ มองหลีกด้ามบักจกนะ อ๋อ โอ้
เมตร 8 อีหลีอะ 83
<laughs> โอ้ ซั่วสิแล้ว มื้ออื่นได้เทเนาะ ยายอ้อยเนาะ
ครับ มาแล้วครับ
เออ มื้ออื่นเท เทแห้งแล้วก็จั่งเฮ็ดตอม่อเสาขึ้นมาเนาะ ตอม่อแล้วก็เฮ็ดคานเนาะบัดนี้เนาะ
ให้มันอันแห้งจักหน่อยก็
เฮ็ดคาน
เคลียร์ดินลงครับ
เฮ็ดคาน
ครับ แต่งคาน เออ พร้อมกับตอม่อเลยนะ
เอา แผนกติดตามนะ ไปใส่แล่นนำตลอดนะ โรเบิร์ต เจ้าแหลมสีดำ นั่นชื่อปุ้ย นั่นชื่อสำลี มีตัวแม่ตัวหนึ่งนี่ ตัวแม่ตัวเทิง แล่นนำตลอดเลย เอา ฤาษีเก่ง คันมีคุสิดีเนาะยายเก่ง ซั่วสิแล้ว เป็นงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่าง อยู่อย่างต่ำกระทำอย่างสูง มุ่งเอาบุญเป็นที่เพิ่งอย่างเดียว มีโอกาสเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดไป หมดลมแล้วบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแข่งกันเนี่ยก็สิเดินท้ายน้ำใหม่ รถแมคโครน้อยมาขุดลงจาก 20 เซน แล่นสายน้ำใหม่ในวัด ให้มันดีมาตรฐานโลก เอามื้อนี้มาเบิ่งช่างขุดหลุมเฮ็ดน้ำประปาใหม่ เพื่อสิเอาบุญใหญ่ในการฉลองอุโบสถ